เอาละเอ้ยดูข้างบนนู่นดูข้างบนเละแน่อู้เต็มเต็ม เฮ้ย แก๊งคอมพิวเตอร์ นี่ครับ อุ้ย หรือว่านี่ไงเผ่าพันธุ์ไตเอเดียนไฮสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็กลับมากับ The Skibidi Wars EP ที่ 95 และ 96 ของคุณ virlance นะครับ ในคลิปนี้ขออนุญาตเป็นแค่
Wow.
2 EP เพราะว่ามันเป็น EP ยาวนะฮะ ยังไงก็หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะ tri titan ของเราสูญเสียการควบคุม แล้วก็ไม่รู้ว่า EP นี้จะต้องช่วยเหลือยังไง แล้วก็แก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาติดตามรับชมกันดู ส่วนใครยังไม่กดติดตามฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และก็จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปด้วยนั่นเองนะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย มาครับต่อ โอ้โห ดึงออกมาแบบง่ายดายไอ้มีดที่ มาลุมโจมตีกัน titan speakerman tri titan นี้คือแบบว่าเหนือชั้นกว่าเยอะนะครับ บอกว่า ให้ยื้อเวลาเหรอ ยื้อเวลาแล้วนี่คือเป็นดาวเทียมใช่ไหมจะเอาดาวเทียมโจมตีเหรอ ทุกคนว่ามันจะสำเร็จไหม1 นาทีนะครับ บอกว่าดาวเทียมจะถึงในอีก1 นาที นี่ผู้บริหารแก๊งแบบอยู่ไม่ได้แก๊งต่อสู้นะครับ แก๊งแบบ control ยังไง ต้องยื้อ1 นาทีทุกคนยื้อไหวปะคือเอาจริงๆนะโดนตบทีเดียวกระเด็นแล้วอ่ะ ดูดิ สู้ไม่ได้เลย ตัวมันเล็กกว่าเยอะเนี่ย จะพังเอา ถึงแล้วเหรอ เฮ้ย เร็วจัง1 นาที เอาว่ะ กดปุ่ม กดปุ่ม ยิง จะใช้ดาวเทียมโจมตีนะครับเนี่ย เป็น ปืนใหญ่เหรอ เฮ้ย ทำไม อ๋อ กดเอง จะกดเอง ทีวีวูแมนบอกว่ากดเอง มานี่ เอาละเอ้ย ดูข้างบนนู่น ดูข้างบน เละแน่ อู้ เต็มเต็ม เต็มเต็มครับ tri titan อ้าว ยักหน้า โอเค น่าจะทำลายได้แล้วป่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวค่อยจับมาใหม่หรอ หรือว่าไง ไม่ก็ต้องบาดเจ็บสาหัสใช่ไหม อุ้ย แบบนี้ อ้าว ยังอยู่ แล้วโกรธด้วยป่ะเนี่ย ปุ้ม บินไปเลยครับ ไปไหนเอ่ย อ๋อ ไอ้ดาวเทียมนี้ ไม่รอดแน่นอน หูดาวเทียมใหญ่อยู่นะทุกคน เทียบกับขนาดของ tri titan ดิ ดาวเทียมอันนี้ใหญ่อยู่นะ ยิงไปยังไม่กระทกสะท้านเลยอ่ะ ตอนแรกนึกว่าดาวเทียมแบบเล็กๆใหญ่อยู่นะ2เท่าของ tri titan ได้นะครับแล้วทีวีที่พัง ดึงออกเลยโอ้โห ดึงออกแบบง่ายดาย แล้ว อุ้ย คืออะไร ระบบพัง จุ่มจุ่ม จุ่มอะไรอะ อะไรอะทุกคน communication อ้าวการติดต่อสื่อสารขาดหายนะครับน่าจะดาวเทียมพังนะฮะ รู้แล้วรู้แล้วต้องใช้อะไรสักอย่าง อุ้ย revoke อ้าวเอาคนที่แบบว่าเคยไล่ออกไปเหรอกลับมาคือใครอะ นี่ไงเมื่อกี้สีเขียวๆนะครับเหมือนกับขอความช่วยเหลือเหรอหรืออะไรอะ เป็นยานที่แบบดูไฮเทคดีนะ แต่มาเร็วมากเลยเพิ่งจะกดขอไปแป๊บเดียว มาเลยเหรอเร็วเกิน ต่อกันที่มา Titan Emperor นะครับการคาดเดาของคุณถูกต้อง ไททัน ควบคุมตัวเองแล้วนะครับไม่ได้โดนควบคุมแล้ว มันแบบตลกมากที่จะไปควบคุมพลังขนาดนั้น ถ้าเกิดเราอยู่ในเส้นทางของเราเหมือนกับจะให้ตีกันเองเหรอทุกคน Earth will be mine นะครับก็คือโลกจะเป็นของเราก็คือเหมือนกับจะให้ตีกันเองเหรอ เหมือนกับไอ้มือขวามัน บอกว่าปล่อยให้ตีกันเองก่อน ใช่ไหม นี่ตัดมาที่ นี่มาแล้ว Titan Emperor ลงมาเคลียร์เองเหวี่ยงดาบ2ทีโชว์แอคไป1ทีแล้วก็ยิงเลเซอร์จากหน้าอก อุ้ยเลเซอร์แม่งโค้งได้ด้วย <laughs> ทุกคนเห็นป่ะโค้งมันขึ้นเลย <laughs> เฮ้ยทำไมเลเซอร์มันโค้งได้ยิงเหมือนปืนฉีดน้ำเลย นี่เลเซอร์หรือปืนฉีดน้ำเนี่ยนี่การเชื่อมต่อล้มเหลวนะครับการขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้ ปาทิ้งเลยไม่มีประโยชน์เรื่องไปปาเนี่ยเอาปาปุ๊บมันได้ยินเอ้ยเหมือนกับไอ้นี่เลยอะแอสโตเลยทุกคนตัวเนี้ย มือมันเหมือนแอสโตเลย หมุนได้ อู้ โดนเล่นงานหยิบลำโพงกับแผ่นหินขึ้นมา ล่วงอ้าวแล้วนี่แฟนทอมมาทำอะไรเอ่ยมาเอาร่างของ tvman หรอ ใช่คนเมื่อกี้ป่ะใช่ใช่ไหม นี่ไงมาแล้วครับ ยาน ปื๊บมีคนลงมา เฮ้ย แก๊งคอมพิวเตอร์ ใช่ไหม แก๊งคอมพิวเตอร์แมน ของคุณ virlance มี
Well, well, well.
คอมพิวเตอร์ด้วย
Look who finally came crawling back after all this time.
ดูดีๆใครกลับมา
Get to the point.
เข้าเรื่องเลยดีกว่า เหมือนกับเขาให้กลับมาแล้ว ตอนแรกอาจจะแบบไล่เขาไป
What do you say, big guy?
หรอ
Ready to have some fun like in the old days? So please allow me to understand the situation. While you deliberately held us exiled because your leaders meant we were too unpredictable,
อ๋อแก๊งคอมพิวเตอร์ถูก
you have managed to disregard all the warnings we put into the Tri-Titan control unit, and now you have completely lost control over it?
เนรเทศ ไปนะครับ เพราะ อะไร ทำไมถึงแบบ โดน เนรเทศไป แล้วก็เสียการควบคุมไปแล้วนะครับไททัน
Intruder!
ไป titans โอ้ โห สามารถ ดาวน์โหลดอาวุธได้ทำไมไม่ดาวน์โหลดแบบปืนหรือว่าแบบนิวเคลียร์หรืออะไรมาดาวน์โหลดดาบอย่างเงี้ยหรอ หุ้ย ควบคุมได้ด้วย สามารถแบบส่งสีฟ้าลำแสงไปที่มือแล้วก็กลายเป็นควบคุมมือนั้นได้ แต่ว่านี่ครับ cameraman เป่าปี๊ดแล้วก็ให้ดูว่า เอ้ย มันเป็นอุปกรณ์นะ แทงไว้แล้ว
I see.
โอ้ ฉันเห็นแล้ว
Well, this is only slightly awkward.
เห็นช้าไป ไหม
Sorry for almost stabbing you in the head there, buddy.
ขอโทษที่ เกือบแทงคุณเข้าไปที่หัว <laughs>
I didn't think you'd be competent enough to invent new technology like this, but
เพื่อนฉัน ไม่คิดว่าคุณจะเก่ง พอที่จะคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆว่ะ
not impressed.
ดูถูก เกิน
Back to the drawing board.
บูลลี่เกินทุกคน ดูดิ อ้าว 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 ตบเฉย
Bad news just turned into worse news.
<laughs> ทำเป็นแบบมาเฟีย จนได้
The tracking device we built into the Tri-Titan has been fried, but the Tri-Soldier somehow still has a connection.
ข่าว ร้ายเพิ่งปรากฏนะ ครับอุปกรณ์ติดตาม ไททันถูกถอดออกไปแล้วนะฮะ
She's able to see what the Tri-Titan is seeing.
แต่ยัง สามารถเชื่อมโยงอยู่
It's strange, because this has nothing to do with our technology.
ได้นะฮะ
I think you should have a look for yourself, because it's not alone anymore.
ให้มองหาไตรไททันสรุปว่าภาพมันยังมองได้นะทุกคน ถึงแม้จะโดนถอดออกไปแล้ว นี่ครับ อุ้ย หรือว่านี่ไงเผ่าพันธุ์ไตเอเดียนใช่ไหมเนี่ยข้างบนมันเขียนไตเอเดียนแคม แสดงว่าเป็น อ๋อ ไตไททันเป็นเผ่าพันธุ์เลย อยู่นอกโลก เป็นเอเลี่ยนใช่ไหม ชื่อไตเอเดียน แล้วทำไมมันถึง แบบโดนจับมาได้วะ
This is bad. This is really bad.
มันแย่
Yes, it is.
มากๆ มา อีก 2คน
You know what? It's all because of you morons being incapable of following the most simple instructions.
สีส้มกับ สีชมพูนะฮะ พวกคุณปัญญาอ่อนไม่สามารถทำตามคำแนะนำ
Please,
อ๋อ แสดงว่าการจับกลุ่มอ่ะเดานะ
this is not helping the situation.
How desperate do you need to be?
ไตไท ทันเนี่ย คอมพิวเตอร์ แมนเป็นคนจับ
We put the warnings there for a reason.
แล้วก็แบบอาจจะมีคู่มืออะไรให้
We need to focus on what's important.
เราติดคำเตือนไว้ ด้วยนี่ไง
So what is us standing here talking gonna help? We might even need to call in our Titan for this mess.
มาดู กันว่าจะแก้ไขยังไงนะ ฮะ ต้องโทรหา titans ของพวกเรา อ้าว แสดงว่าคอมพิวเตอร์ก็มี titans ใช่ไหมทุกคน แก๊งคอมพิวเตอร์ก็มี titans นะฮะ เดี๋ยวเขาอาจจะติดต่อ titans คอมพิวเตอร์ ถ้าเราเรียกผิดยังไงก็บอกได้นะครับ อันนี้เป็น tri titan สีส้มนะเขาชื่อมันมีชื่อแยกไหมหรือเรียกเป็นสีไปเลย tri titan ส้ม อันนี้อะไรอ่ะ This cannot be เป็นไปไม่ได้ มีอะไรหรือ ระบบบอกจับสัญญาณถึงไตเอเดียนมีชีวิตขึ้นมาอีก2ตัวนะครับ เราต้องการจะเปลี่ยนแผนไหมหัวหน้า No แล้วทำไมมันต้องโกรธขนาดนั้น มันก็พูดดีๆได้ดิ มันบอกว่าไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ จะใช้แผนเดิม <laughs> มันตะโกนลั่นเลยเมื่อกี้ทุกคน ไอ้ Titan Emperor อะ ไอ้นี่ตัวนี้โดนควบคุมนะ ถ้าเกิดเข้ามาใกล้ๆอ่ะ เป็นปรสิตใช่ไหม นี่ไง พอล้มปุ๊บเอาแล้ว ปรสิตเลยลิ้นโคตรน่าเกลียดเลยทุกคน อ้าวลาด speakerman มา แล้วก็ส่งกระบอง เอาไม่ใช่ปืน ส่งปืนมาให้ครับ ยิง ดุม เอายัง ทำไมลีลาใครมาเอ่ย อ๋อ สีชมพู น่าจะเป็น tri titan สีชมพูนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าทุกคน มาพร้อมกับ skibidi ที่เป็นขาแมงมุมนะฮะ ก็คืออะไร ว้า มาคำรามหนึ่งที เฮ้ย ตามันเปลี่ยนสีทุกคน ตาสีชมพูเลย แสดงว่าสะกดจิตเหรอ จริงด้วย สะกดจิตนี่พลัง เมื่อกี้ลาก สปีกเกอร์ใช้พลังแบบเสียงนะครับ นี่ถีบเข้าไปครับ เนี่ยพอถีบปุ๊บตามันแบบเปลี่ยนกลับมาเป็นปกตินะฮะ แสดงว่า ตัว tri titan สีชมพูมีความสามารถในการควบคุม เมื่อกี้สีส้มมันมีความสามารถแบบทุบพื้น แล้วก็เป็นแบบคลื่นมา เป็นสิ่งกีดขวางขึ้นมา อุ้ย เป็นหมอก แล้วก็ นี่ไง ตอนแรกทะเลาะกันปุ๊บ พอโดนอาบสีชมพูปุ๊บ ควบคุมได้เลย เนี่ย แล้วตา อุ้ย โดนยิงตายแล้วยัง อันนี้อะไรเอ่ย ส่งข้อความนะครับ กำลังจะส่งอะไรบางอย่างไปนะฮะ แล้วมันก็ขึ้นว่าอัพโหลด 0% อัปโหลดศูนย์อย่างนี้ก็ต้องหนีก่อนไม่งั้นอัปโหลดไม่เสร็จหรอ ใช่ไหม เขาต้องการจะส่งอะไรบางอย่างไปนะครับ เป็นข้อมูล หนีครับ นี่ 79% ไวมาก แค่ลงมาเมื่อกี้ นิดเดียวเอง 79% มีคนมายื้อให้ครับ นี่ไง โอ้ย รุนแรง ใช้ความรุนแรงนะเราอะ แต่ตาไม่สีชมพูนะ นี่ตาสีชมพูมาแล้ว เจ้าผู้หญิง skibidi ผู้หญิงนะครับ แล้วก็อาบแสงชมพูอีกหนึ่งที พออาบแสงชมพูปุ๊บ อ้าว งานเข้า งานเข้า โดนไล่2คนนะฮะ มี jetpack มา ใช้ jetpack เข้ามาในถ้ำ 99% complete ครับ ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกนิ้วให้เลย สละชีพ มีข่าวมา ใหม่นะ ฮะ
Seems like one of the camera units already collected a sample from one of the new Triadians.
หนึ่งในหน่วย กล้องเก็บ ตัวอย่าง จากหนึ่งในไตเอเดียนนะ ฮะ
I'll run it through our systems and analyze the structure of the sample.
จะต้องวิเคราะห์โครงสร้างเหรอ
It'll probably only take a few seconds.
วิเคราะห์ตัวอย่าง ใช้เวลาเพียงไม่ กี่วินาทีจะ
I still don't understand how they got here so fast.
วิเคราะห์ตัวอย่างนะ ครับ
The Tri-Titan barely managed to break free from our control.
ไม่เข้าใจทำไมถึงมาที่ นี่เร็วขนาด นี้
No, you don't understand.
แสดงว่าคุณ ไม่เข้าใจ
During our exile, I monitored all radio waves within our reach and captured a very unique signal on multiple occasions.
ในช่วงที่ เราควบคุม อยู่ ในช่วงที่เราถูกเนรเทศนะครับมีการแบบเฝ้า
It was quite strange because the signal appeared to be directed towards deep space.
สัญญาณวิทยุ
Until recently, I simply thought it was the Alliance accidentally emitting strong signals in the wrong direction.
อ๋อ แสดง tri titan ที่แบบตอนแรก โดนควบคุมอ่ะ มันแบบ มีความสามารถในการปล่อยสัญญาณเรียกพันธมิตรนะครับ
But I was very wrong.
คนอื่น มาช่วยด้วย
Moments before the arrival of the Triadians, I captured the very same signal being emitted from the Tri-Titan.
โอ้โห มัน ดูดิ เนี่ย แสดงว่ามันสามารถแบบ
It has been calling its home planet ever since the day they started to unleash its true powers.
ปล่อยสัญญาณ ได้ เรียกมาจากดาวเคราะห์เลยเหรอดาวเคราะห์บ้านเกิด
It used every moment it had the slightest amount of self-control to call for help.
เนี่ย มันแค่แบบควบคุม ตัวเองได้นิดเดียว
They have been on their way for a very long time.
มันก็แบบ ส่งสัญญาณช่วยเหลือไป ได้แล้วอะ
We just didn't know it.
อันตรายจริงๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไปจับมายังไงนะ เพื่อคอมพิวเตอร์ อันนี้ G-Man มาทำอะไรเอ่ย G-Man มาแล้วจ้า ทุกคนว่า G-Man ของคุณ virlance ไม่ค่อยเก่งเหมือนกันไหม คิดเหมือนกันไหม คือดูแบบ เป็นตัวตลกเลยอะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ The Skibidi Wars EP ที่ 95 และ 96 ของคุณ virlance เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ กับ tri titan ของเราที่สูญเสียการควบคุม แล้วก็ไปเรียกเพื่อนมาอีก 2 ตัว ซึ่งเราจะได้รู้กันว่าจริงๆแล้วมันชื่อว่าเผ่าไตเอเดียนนะครับ อยู่นอกโลกนะ แล้วก็ที่สำคัญเรามีเผ่าใหม่ถือกำเนิดขึ้นมา นั่นก็คือ cameraman นะครับ ก็ดูเหมือนจะแบบเหนือกว่า พวก tvman พวก speakerman นะครับไม่รู้ว่ามีความคิดความอ่านที่ล้ำสมัยกว่าหรือเปล่าอาจจะเป็นในระดับแบบหัวหน้าเหรอยังไงก็ต้องมาติดตามรับชมกันดูต่อนะครับแล้วก็ยังมี Titan Emperor ที่ไม่รู้ว่าแผนการคืออะไรกันแน่นะครับแต่ที่รู้ๆก็คือเขาอยากยึดครองโลกนี้ไว้แต่เพียงคนเดียวนะฮะยังไงก็มาลุ้นกันต่อได้นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและก็จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ chincplay ขอตัวลาไปก่อนไปก่อนละบ๊ายบาย